เสียงที่ตาวมาเบาๆกับลมโชยชาย หมดเวลาทำงานที่แสนวุ่นวายแสงแดดอ่อนๆส่องลงมาที่ริมบึงใส
การสะดุ้งไฟนี่คือเราต้องทำให้มันมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่เรายัดเข้าไปในท้องเช่น
คือสัญญาณว่าเราจะได้พักใจ
มาแล้วของจริงมาแล้ว
ก็เลยนัดกันมา ที่ครัวริมบึงของเราทิ้งความวุ่นวายทิ้งเรื่องราวที่แสนเศร้าก็ก่อไฟ
มันหวานนี่
ใต้น้ำผึ้งด้วย
หุงข้าวทำอาหารง่ายๆกัน
เออหรือมันใส่น้ำผึ้งมาแล้วเนี่ย
น้ำผึ้งไม่ใช่เดือนหกนะเดือนห้านะครับ
เบาๆมีแค่เสียงหัวเราะของเพื่อนเก่าที่ครัวริมบึง
อื ม ได้อยู่สวยงามนี่วางไว้ก่อน
แล้วเจอกันใหม่เมื่อถึงวันหยุดของเรา
เนี่ยกินกี่คนแล้วเนี่ยจริงนะพี่ชาติไม่คุ้มนะผมอัดแน่นมาให้เลยอะ นี่เราก็จะชิวๆกันนะกับยาดองนะครับนี่มาเดี๋ยวมันว่านช่ำๆเดี๋ยวรอมีดมาปอกมะม่วงเราก็แก้มได้แล้วใช่ไหมล่ะ
อืมอ่าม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 า
อ่าเนี่ยนะก็จิบแต่นี้นะครับ
โอ้ยหก
ไม่เป็นไรเจ๊แอมอย่าพูดแทรกดิเวลาผมอัดรายการอยู่อะ โหเจ๊แอมไม่มีไอ้นี่เลยอะพี่โอ๊บ เหมือนในอาร์มเลยอะ พี่โอ๊บทัดดิ
มาถึงนะเอาของลงเต้นไปแล้ว
ไปแล้วผมไปแล้ว ดูครั้งเดียว
อันแรกนี่คันใหญ่เต้ดูครั้งเดียวพอสักพักเต้คันนี้ด้วยเต้บอกของถูกเองค่ะ บอกอยากตกปลา ยังไม่เป็นเลย
เดทแรกเจอกันที่ไหน
ทีเดียวรู้เรื่องเลยนู่นห้อยอยู่นู่น โอ้ก็ซื้อทุนมาใหม่ด้วย
เมื่อกี้ไปจอดซื้อทุ่นซื้อตะกั่วใหม่นะ
มัดเลยทีนี้ อีกหมดที่ไปเอามาอีกกินไว้เมื่อคืน เหลือ
นี่รถไอโบ้เหรอวะ
ใช่พี่
สอง เดี๋ยวว่าขับไปทำงาน
ปกติก็ขับเล่น
ไม่ขับทางไกลไปบ้านเสนา
แล้วมันพักอยู่ไหน
พี่บอกเสียงไม่กลับค่ำเหมือนคืนนั้นแล้วนะ
ไม่นอนยึด
ก็คืนนั้นนี่ไม่กลับคืนวันศุกร์ที่เขาแข่งบอลน่ะ น้องแอมพาลูกกลับ
ทำไมอ่ะ
ยบนอน
โดดานดิ
เพราะด่านมันจะมีด่านตรงพอลงสะพานแล้วมันจะ
น่ากลัวที่ผ่านแต่ละตัว
ตัวใหญ่
เนี่ยที่จับเล่นสบายเลย
ฮะ
นี่ปะเนี่ยไอ้พี่นี่ปะเนี่ยที่ที่แทงหน้าเบคผลิตโชคมัน
ไม่ใช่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 
ว่าเมายาชัวร์ หลุดซะขนาดนั้น
เมายาถ้ามันไม่เมายามันให้ตรวจเลือดแล้ว
มากินอะไรก็ได้
สั่งข้าวได้นะพี่นี้ หรือพี่จะกินปลาเผาหรือเผาปลากิน แป๊บเดียวลมแรงๆอย่างนี้ พี่เห็นกองฟางปะล่ะ หนวด ทีเดียวแค่นั้นแหละ
ทั้งสนาม
รถดับเพลิงมาแน่ เห็นไหมพี่โอม ไหนเราทำไก่อบฟางไว้ล่ะ
ผมตรงไหนล่ะ
นู่นไงมึงเห็นบ้างหลังอ่ะ
นั่นมันจากไงใช่ปะล่ะ
อืมกลิ่นหอมเลยแหละน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่กดทุ่นออกเลย
พาที่พาที่แวะสนามเด็กเล่นบ้านผมยัง
ไปแล้วเมื่อคืน
เป็นไงร้อนไหม
จะเป็นลม
ร้อนจิ๊บหาย เห็นไหม
สวย
ก็จะใส่ตะกั่วสักสองลูก
เออเบาเบา
พี่โอ๊คหยิบตะกั่วให้ผมเลยตั้งทีตั้งอัน
เอากี่อัน
อันดู ปล่อยสักสองลูกเลย
โยนเบ็ดไปตรงนู้นปลาขึ้นตรงนี้
ยินดีต้อนรับ
ผมไปยืนถามชิงอยู่ตรงหน้า
ปวันตาพาครับผม
ห้าร้อย
ดูเหนื่อยนะความหนักอะ
ตกยาก
เป็นไรเจ็บอ่ะ
ไปยืนแทง
เอาไหมเนี่ยไม่ออกตรงไม่ได้
จริงผมที่สถาบันแต่ก่อนไง
เดี๋ยวกินเบียร์เดี๋ยวกินเบียร์ไม่กินเหล้า
เบียร์
อยากกินไปนี้
ว่าไงมีด รอรอรอพัดลง
ต้องรอพระอาทิตย์ตกดินก่อนมันเวลาเนาะ
โอ้มันสตาร์ทไงวะ
ผมก็ตาร์ทได้เป็นรถมันอ่ะ
ทีแล้วทีแล้วพี่
เข้าสวนได้แล้ว
ยังดีนะที่พี่บอกให้คุยกับมันอ่ะ
บอกนะ ชุดใหญ่นะ
ตัวสายมา
ชุดใหญ่ว่าสามพันสี่
จริงเหรอสามพันเลยเหรอ
เวป้า
อร่อยอร่อยที่แก้
แต่ของไอ้สินแม่งไงนี่ไอ้ยางเปื่อยไหมล่ะ นี่ของแท้ ยิ้มแบบนี้
ขาดพวกไปใครจะทำปลาเรา
เก็บพุงให้เขานะ ใส่แม่งไปนะ
เอาถุงมาให้เขาเลย ให้เก็บพุงก็มาเอาถุงมาไม่ใส่ให้
โบ โบเดี๋ยวโบตอนโบไปล้างน้ำล้างน้ำ น้ำนึงล้างล้างใส่เกลือนะ มันจะได้ไม่เหม็นคาวสักสองน้ำนะ
ไม่ เอาไป เอาเกลือนี่ เอาเกลือแล้วมาล้างนี่แล้วใส่เลย
อ๋อ แต่ว่าอีเอาไปให้เขาเลย
ทั้งหมดเลยนะ
เขาจะไปทำที่นู่นไง ไม่ได้ทำนี่นะแต่ปลาเผาอ่ะ ค่อยไว้นี่ตัว
เอาก็มา
อ๋อหมายถึงเอาเอาที่ต้มไปให้เขาก่อน
เดี๋ยวเอาเกลือมา
เออ
ใส่พุงมันก่อนเนี่ยปลาเนี่ย
ไอปลานี้มันพุงมันไม่อร่อยมีไหม ใส่รวมๆเลย ถ้าไม่ล้างเกลือมันจะคาว ต้องล้างเกลือสองน้ำ ดีลบก่อนดีลบก่อนให้ลุงดึงมาก่อน
ดีไหม
หลุดเหรอ
ไหนอ่ะ
ไม่อยู่ เอายังไหม
โอ้ ชุดเลิกหมดแล้วเจ๊เป้ชุดเลิกหมดแล้ว
เนี่ยเย็นๆเงี้ยพี่โอมเริ่มมาแล้วเนี่ยช่วงเย็นๆเงี้ย
อย่าลืมซักเสื้อให้ลูกค้าด้วยแหละ
นี่
เอ้า
ไส้เดือนนะ
บอมบาร์ดิโลโคโคดิโล เฮ้ยเร็วขนาดนั้นช้าดิเว้ย
บอลดีเฮ้ย แล้วตัว ตัวที่เป็น ตัวที่เป็นเนี่ย
จระเข้
ไปลิงไปลิง
ว้าวว้าว
โอ้ยบ้าคนบื้อเลยจับ
มาอีกแล้วเหรอ
ปลานิลมันจะอยู่ มันจะกินผิดมันจะกินกลางน้ำมันไม่ได้กินได้
เออ ก็ทำไมตักไม่กินน่ะ
ตอนติดนี่มันร้อนไหม
ร้อนสิครับ ร้อนมากด้วย
เอาผู้โยอยู่ทำไม เจ็บแล้วมันกำลังไหม้
เนี่ย
เอาเจ็บแล้ว
มีไหมพี่ แล้วแบบนี่เลยลากเลย
หน้าดินเหรอ
ใช่
นี่ ม้าการกล้วยมันทำไงนะ จำไม่ได้
พี่โอมพี่โอมทำให้มันดิเสีย
ดังดัง
หนูอยากได้
ของฟางเหรอเนี่ย อะไร เชฟทำอะไรอยู่ต้มปลาเหรอ
ต้มปลาแล้วมีหัวหมู
ใคร มันทำหั่นหัวหมูอยู่มันก็กำลังจะมาเสิร์ฟ
หลวงพี่ครับ อธิบายเมนูนี้หน่อยครับ มันมันคืออะไรครับ มันคือปลาช่อนอะไรครับ
ปลาช่อน ตอนนี้เราเรียกว่าเราได้สะดุ้งไฟก่อน
อืม
พอการสะดุ้งไฟนี่คือเราต้องทำให้มันมีกลิ่นหอมของ เครื่องเทศที่เรายัดเข้าไปในท้อง เช่นตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้ครับ
อืม
พอมันโดนความร้อนปั๊บกลิ่นของเครื่องเทศมันก็จะขึ้นมาอบอวลอยู่ในตัวปลา
อืม
เราก็จะห่อด้วยใบตอง ขณะนี้กำลังรอเกลืออยู่ ถ้าเกลือมาปั๊บเราจะเอาเกลือทา แล้วก็ห่อ ห่อใบตองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอา
ฮะ
ขึ้นไฟอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่อจะเอารสชาติของเกลือ
เอ๊ะ
ลงไปในเนื้อปลาแล้วทีนี้
เอ๊ะ นี่ตัวน้ำเข้ามาเลย
ตอนนี้กลิ่นเริ่มออกแล้ว
ออกแล้ว
เอ๊ะอู้
กลิ่นเริ่มไหม้แล้ว
ตัวเล็ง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 
เฮ้ย
เล็งตัวเล็งตัวเล็ง แชมป์เคยขี่ไหม ขี่ม้าไหมแม่แชมป์
มาร้องไงอาทิ
ม้าว่า
อาทิอาทิ
ป้าป้ามึงน่ะ
มา อาทิมาร้องไง เอาใหม่ดิ
ได้ไหมน้อง
เอาเร็วเร็วเร็วขี่ม้าโชว์หน่อยขี่ม้าโชว์หน่อยเร็ว ขี่ม้าโชว์หน่อยเอาร้องด้วยร้องด้วยติงตุลิงตุลิงเอาเร็ว เอาแล้วไม่คล้องแล้วเหรอไม่คล้องแล้วเหรอ
ตัวเลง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 เออ
พี่โอม
เอาเร็ว
เลงตัวเลงตัวเลงตัวเลง
เกี่ยวไปเกี่ยวไป
ให้โก้เกี่ยวให้อ่ะ
ขี่ม้าหน่อยขี่ม้าหน่อยเร็ว ไปไป
เนี่ยไปกับพี่แชมป์เนี่ย
ไปไปไป
รอพี่แชมป์ด้วย
หมากระโดดหน่อยดิหมากระโดดหน่อย เอาแล้วของจริงมาแล้วไปกี่โมงพี่ตั้ม
ไม่ไม่ไม่พลิกหน่อยเหรอ
เอาเดี๋ยวพี่มาอีกเปล่า ฮะโอ
คั่วพริกแล้วก็ใส่ในหม้อแค่นั้นก็กินได้แล้วพี่
จะได้หอมใช่ไหม
อ่า ห้องไผ่ห้องพี่
อืม
เอา
เดี๋ยวก็นวดให้ซะเลย
อย่านะ
ตำมันเหรอ
ตามให้ละเอียดนะครับ
พวกมันต้มเองเนี่ย ผ่านไหม
ปรุงไม่ พี่ไปชิมดิ
กินทีเดียวเลย
มันอร่อยอยู่เลยแร่ต้มยำอะโอ้โห เดี๋ยวผมจะใส่พริกหอมเข้าไปด้วยเนี่ย ส้มตำเนี่ย บีบมะนาวใส่ไปอีก อันนี้ก็สดเลยตาสว่าง
อืม
มันอร่อยอยู่แล้วไอ้คำว่าอร่อยไม่เคยเจอ
วันนี้เราเมนูอะไร
แต่ผมก็ไม่กินเครื่องตัวเองแล้วนะเวลาผมทำอะ
เพราะเพราะอะไร
สกปรก
วันนี้เราเมนูอะไรครับ
ต้มยำปลาช่อนครับ
อืมไปได้ปลาช่อนมาจากไหน
บ่อข้างหน้าเนี่ยครับพี่
อืม
อืมพอดีฝนมันตกน้ำมันล้นปลามันออก
อืม
ก็เลยจัดใส่ เดี๋ยวผมตักให้เจ้าของปลาเขาถ้วยนะพี่นะ ฮะเดี๋ยว ตักไปเขาเจ้าของปลาเขาถ้วยนึง
เอาเลย ไปทั้งหม้อก็ได้
ไม่เอาหรอกพี่ พอแล้วแค่นี้
เรากินถ้วยเดียวพอ
ไม่เอา
ไอ้ยา
ผมบอกให้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นะพี่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ แต่เพื่อความหอมของการต้มปลา
ใส่อะไรไป จ้ามะนาว
บีบมะนาวใส่ตาตัวเอง นะครับ นี่
จบ
ใส่โจนใส่ถังขยะ ถ้าเราไม่บีบมะนาวใส่ถังขยะนะเราใส่กระเป๋าของตัวเองก็ได้นะ
อืม
อืมแล้วเอาเก็บไว้อมตอนเช้า เราจะรู้สึกเปรี้ยว
เก็บเก็บเก็บไปทำอะไรนะ
อมตอนเช้า
อืม มันจะฝืนๆคอนิดนึง
มันจะเปรี้ยวตาสว่างนะครับสำหรับคนเมาเหล้า
เป็นยาแก้แห้งได้อย่างดี
ใช่เนี่ยผมว่าชามนี้อร่อยมากเลยนะ ผมบอกให้ถ้าไม่อร่อยผมกลับเมืองกาญเลย
เมืองกาญอีกแล้ว
นี่นะครับดูปลาเลยครับเป็นปลาช่อนนะเนื้อขาวจั๊วเลยครับ น่ากินมาก
ไม่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเด็กอ่อนอยู่อะใช้ของไอ้นั่นก็ได้ไอ้โมฟิกอะ ซันนี่เบบี้อะมันไม่แพงด้วยแล้วมัน
อ่ะบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลยปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
คุณนายคุณนาย
กลับสนาม แบกอะไรไว้เยอะไง คงจะแบกอะไรไว้เยอะสินะ อุ้ย คงจะแบกอะไรไว้เยอะอืม